สวัสดีครับแฟนๆทางช่อง leeming Show นะครับ ตอนนี้หลี่หมิง อยู่ที่ตึก เอ ไอ เอส นะครับ ซึ่งอีกสักครู่นะครับก็จะเป็น การ ไป ร่วม ให้เสียงภาคมวยสากลสมัครเล่นนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ซึ่งจะมี นักมวยไทยนะครับสุดาพร นะครับ ต่อยกับนักมวยเอกวาดอร์นะครับ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาสามสิบเก้านาทีก็ติดตามชมเชียร์กันได้นะครับ ขณะเดียวกันหลี่หมิงก็ขอสรุปเรื่องเอ่อการ แข่งขันนะครับที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง โตเกียวเกมก็เริ่มชิงชัยเข้มข้นกันมานะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ผลการแข่งขันนะครับที่น่าติดตามไม่เพียงเรื่องราวของน้องเทนนิสนะครับ ซึ่งกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับพาณิภัควงศ์พัฒนกิจเดี๋ยวประมาณบ่ายๆนะครับ จะมี บรรยากาศการพูดคุยด้วยการซูมของหลี่หมิงกับน้องเทนนิสนะครับเมื่อคืนครับประมาณสี่ทุ่ม นะฮะหลี่หมิงได้พูดคุยกับน้องเทนนิสแบบสบายๆเลยแล้วก็ติดตาม นะฮะพลาดไม่ได้นะครับช่วงบ่ายเดี๋ยวจะลง คลิปการพูดคุยผ่านซูม สัมภาษณ์ น้องเทนนิสนะครับนะฮะซึ่ง ก็ มีอะไรที่น่าพูดคุยกันเยอะแยะเลยนะครับ เอาละครับก็ในช่วงแม่บรรยากาศของ โอลิมปิกเกมเนี่ยมีภาพโค้ชนักฟันดาบนะครับนี่ โรแมนติกเหลือเกินครับขอนักกีฬาสาวแต่งงานครับ นี่ครับ ความงดงาม ดอกกุหลาบบานนะครับที่ แดนซามูไรหรือเอ่อ เขาเรียกว่าตรงนั้นซากุระนะฮะดอกซากุระนะครับ ก็เป็น นักกีฬาชาวอาร์เจนตินาครับในถูกแฟนหนุ่มที่เป็นโค้ช นะฮะแม่ ขอให้มีความรักที่งดงามนะครับอย่างงอนกันมากเกินฝีมือ <laughs> ธรรมดาครับนะฮะอยู่ด้วยกันก็รักกัน โกรธกัน งอนกันนะครับ ใครทำผิดทำพลาดไปก็ขออภัยกันแต่อย่าไปเจ้าชู้เด็ดขาดโดยเฉพาะพวกผู้ชายเนี่ยนะครับ อ่ะนะในเรื่องโปรแกรมการแข่งขันนะครับบ้านเราเนี่ย วันนี้ใบสนเจอจีนด้วยนะครับ สิบแปดจุดสองเจ็ด น นะครับน้องครีมเดี๋ยวจะตีกับเอสโตเนีย ใน การแข่งขัน ประเภท หญิงเดี่ยวนะครับรอบนี้ก็ยังเป็นรอบแบ่งกลุ่มอยู่ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่ามีประเด็นของน้องเอ่อคู่ผสมมือสามของเรานะครับก็คือ บาสเดชาพลกับปอป้อนะครับซึ่งปรากฏว่าใน เอ่อ รอบเอ่อแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับซึ่ง เขาจะนะเอาที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยเข้าไปนะครับบาสเมื่อวานเนี่ยบาสกับปอป้อนะครับ เจอกับคู่มาจากสหราชอาณาจักรนะครับปรากฏว่าคือถ้าใคร ชนะเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีสี่กลุ่มนะครับก็จะเป็นไปจับวางแล้วก็ที่สองเนี่ยก็จะจับไปเจอกับที่หนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับไม่มีใครอยากเป็นที่สองนะฮะเพราะว่ามันจะต้องเจอของหนักนะครับ พอเราแพ้เมื่อวานนี้นะครับก็เลยทำให้ ของเราเนี่ยต้องไปเจอกับจับฉลากนะครับเจอกับญี่ปุ่นก็คือยูดะวาตานาเบะ กับอาริซะฮิกาชิโนะนะครับซึ่งเป็นคู่มือห้า การแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับติดตามกันได้นะฮะน่าสนใจแล้วครับตอนนี้ครับ มาถึงรอบแปดนะครับนะฮะ เส้นทางของโอ้โหบาสเดชาพลปอป้อนี่ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสสากันครับเพราะว่า ถ้าชนะนะครับ นะก็มีโอกาสจะไปเจอกับ จีนเป็นคู่มือสามที่จะแข่งกับคู่มือหกของเกาหลีใต้นะครับ ไม่มีง่ายแล้วครับนับจากนี้นะฮะแต่สายบนหนักกว่าครับเพราะว่า มือหนึ่งของจีนนะครับเจอมือสี่นะครับจากอินโดนีเซียนะฮะ รวมถึงคู่ที่ชนะไทยนะครับนะฮะ ก็จะเจอกับ มือสิบสามของโลกจากฮ่องกงนะครับโอ้ติดตามได้นะครับน้องเมย์ก็มีโอกาสนะครับดีไม่ดีเดี๋ยวลีหมิงเนี่ย จะได้เฮได้นะฮะดาวรุ่งน้องเอิร์ธบอกเลยถ้าพี่เมย์ได้เหรียญเนี่ยเราจะซูมสดกันนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับบรรยากาศการพูดคุยกับน้องเทนนิส ในการซูมเมื่อคืนนะฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีเทเบิลเทนนิสนะครับสุธาสินีเสวตบุตรนะครับ ก็ตีในรอบสิบหกคนนะครับ ทั้งนี้ลีหมิงเนี่ย นะฮะก็แม่มี real time เดี๋ยวเปิดเข้าไปในเว็บไซต์นะครับของเอ่อทำเนียบเหรียญทองอย่างเป็นทางการนะครับ ของเอ่อ เอ่อของ ของเอ่อโตเกียวเกมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก่อนจะไปที่นั่นเนี่ยโอ้โหขอแสดงความยินดีกับจอมพลังสาวชาวตากาล็อกฟิลิปปินส์นะครับ คุณฮิดิรินดิอาสนะครับ คว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ให้กับประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ในการยกน้ำหนักรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัม นะฮะแม่ เธออายุ สามสิบ ปีแล้วครับ เข้าร่วมโอลิมปิกเกมถึง สี่ ครั้ง นะฮะ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับที่บราซิลเนี่ยได้เหรียญเงินนะครับ นี่ครับ เขารอคอยมานานนะครับ นักกีฬาประเทศในอาเซียน โดยเฉพาะฟิลิปปินส์นะครับ เอาละครับมาสรุป real time กันเลยครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบแปด นาทีนะครับ นะฮะตอนนี้นะครับ สหรัฐอเมริกาครับแปดเหรียญทองเท่ากับเจ้าภาพ เจ้าภาพนะครับ ซึ่งได้ แปด เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดงนะครับ โดยมีจีนครับตามมาอยู่ หก เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดงนะครับ นี่คือ เหมือนกับที่ลีหมิงเคยพูดก่อนหน้านี้ครับ ตอนจัดรายการวิทยุ เก้าสิบจุดห้า รายการกีฬาทั่วทิศตอนเที่ยงนะครับนะว่าครั้งนี้ครับกองทัพนักกีฬาญี่ปุ่นเจ้าภาพเนี่ยนะครับหมายมั่นปั้นมือซุ่มอยู่พูดอย่างนั้นนะครับว่า จะนะครับ แซงจีนนะครับ ซึ่งครองมหาอำนาจในเรื่อง กีฬานะครับมายาวนานนะครับ ครั้งนี้รอดูว่าจะเป็นจริงเหมือนที่หลี่หมิงว่าหรือไม่นะครับ นะส่วนกองทัพนักกีฬาไทยครับยังอยู่ที่หนึ่งเหรียญทองครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นติดตามเหรียญทองกันต่อไปนะครับ เท่าๆกับที่ต้องเรียนว่า นะครับช่วงนี้ครับนะ work from home นะฮะก็ทำงานไปด้วยนะครับ แล้วมีมือถือเนี่ย ก็เปิด เอ ไอ เอส Play นะครับ ช่อง Play เพื่อดูกีฬานะครับ จะได้คลายเครียดกับสถานการณ์โควิดที่ดูเหมือนยังจะเอ่อลุมเล้าแล้วก็สร้างความเครียดความทุกข์ให้กับคนไทยนะครับ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับ ดูมวยเชียร์มวยเชียร์กีฬาไทยในวันนี้ด้วยนะครับหลีหมิงขอบคุณมากนะครับ ติดตามช่อง leeming Show ของหลีหมิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหลีหมิงจะรายงานทุกวันเลยครับ วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนะฮะมาปักหลักอยู่ที่ตึก เอ ไอ เอส นะครับ เดี๋ยวจะรอ คู่ของนักชกไทยสุดาพรนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีติดตามได้นะครับ ฟังทางช่อง เอ เอส Play ได้นะครับ ตอนนี้ขอบคุณแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมช่วงบ่ายนะครับ ชมการพูดคุยกับ น้องเทนนิสนะครับ ด้วยซูมนะฮะ สวัสดีครับ